เสร็จเรียบร้อยค่ะ เด็ดไป2 ชั่วโมงค่ะ ทั้งหนาวทั้งเด็ดด้วยแล้วก็ต้องเบรกด้วย <laughs> มือแข็งไปหมดเลยค่ะ นี่พริกไอจินดาของไทยค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกพริกชี้ฟ้า อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูสโลวัก อันนี้เผ็ดมากค่ะ ไป หลังจากได้มาแล้วก็จะล้างค่ะ แต่ว่าจะล้างแล้วก็จะสะเด็ดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าบ้านไปเด็ดคั่วในบ้านค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวค่ะหนาวค่ะ หนาวหนาว มันหนาวใหม่อะค่ะ มันจะบอกว่าไง ร่างกายมันยังไม่ชินค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งจะหมดร้อนแล้วก็มันมาหนาวแบบ ไอตัวพริกชี้ฟ้ากับพริกไอเชอรี่ กับพริกไอกะเหรี่ยงใหญ่เนี่ย เราจะเด็ดคั่วแล้วก็เอามาคั่วค่ะทุกคน เราจะตำเป็นน้ำพริกค่ะ หัวหอมสวยๆนี่เราก็ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ หอมกระเทียมนี่สวยๆนี่ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวแกะหอมกระเทียมใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปคั่วด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งแล้วก็ให้เขามีไหม้ๆหน่อย มันจะได้หอมๆค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อ แจ่วพริกเขียวเสร็จแล้ว เอาข้าวเหนียวคำใหญ่ๆมา ข้าวเหนียวมาตุ้ยบ่เออข้าวเหนียวมาตุ้ยเด้อ มามาเด้อมาเด้อจ้า แต่ทางบ้านเรากินข้าวหอมมะลิค่ะ นี่กับข้าวหอมมะลิก็อร่อยค่ะทุกคน ได้ปลาย่างเนาะ 2 วันก่อนเด็ดผักขมไว้ค่ะเพื่อนๆ เด็ดแล้วก็ล้างไว้ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาลวกค่ะ